โอเค ได้ละ พูดเลยปะนี่
จ้า มันเต็มตะกร้าแล้วค่ะ เดี๋ยวเราก็เอาไปเทค่ะเอาไปเทกัน
ใกล้เต็มละใกล้เต็มละ
เต็มแล้ววันนี้หนัก เอาไปเทกัน มา
ไป
ไปค่ะ ตามมาค่ะ
ไปกัน
มาค่ะ
เดินนี่เดินระวังบ้างนะคะ
ระวังค่ะ ระวังนะคะ
ระวังหนามระวัง ง
หวาย
ู
นี่เคยเห็นหวายไหมคะหวายไหมคะ ระวังหนามนะ มา
ต้นหวาย
เอาไปเทกัน เต็มแล้วเราก็ แบกไม่ไหวค่ะ เราก็มาเทถุงกระสอบ
ใช่
เทค่ะ เทเลยเยี่ยม
ของพี่อ่างปอเทให้หน่อย
เดี๋ยวกันนะ เดี๋ยวป้านีเทก่อนนะ
ดูค่ะ เต็ม เยอะมากเลย
เต็มตะกร้าแล้วในกระสอบ
ดู
มาป้านีถือให้อ่ะปันปันเทค่ะ
นะ อ่ะเปิดจับให้หน่อย
เยี่ยม โอเค เดี๋ยวเราก็ไปเก็บต่อค่ะ
ใช่ ไปกันค่ะ ไปกันค่ะแล้วก็
ไปค่ะไปเก็บต่อค่ะ
มาเลยค่ะ
นี่เก็บตรงนี้ดีกว่า นี่ตรงนี้ก็แดงๆแล้ว
มา แดงเยอะมากเลย
นะคะ
ไปขึ้นไป
เก็บไป
ต่อ
อ่างเปาก็เก็บที่เนี่ยค่ะ นี่ เนี่ยแหละ ที่เตี้ยๆ เดี๋ยวสูงๆป้านีเก็บ ไปเรื่อยๆค่ะ เต็มตะกร้าเราก็เอาไปเท
ใช่
เพราะว่ากาแฟมันหนักค่ะ มัน ไม่สามารถที่จะแบกไปไปมาได้ มันหนัก ไม่ไหว เต็มแล้วก็เอาไปเทที่ ห้าง
ไม่อยากได้อันเล็กๆแบบนี้
นี่ อยากได้ทำไมอันเล็กๆอ่ะ เก็บอันใหญ่ๆสิ สีแดงๆอ่ะ ใหญ่ๆอ่ะสวย ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ